สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในโครงการ ทำเลใกล้แยกแม่กวงนะคะ ใกล้ตลาดสดแม่กวง ตั้งอยู่ในโครงการศิริพรเก้าค่ะ ทำเลอยู่เส้นถนนดอยสะเก็ดสันทรายนะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลสันนาเม็ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ตัวบ้านสร้างบนเนื้อที่โฉนดทั้งหมด แปดสิบ ตารางวาค่ะ ห้องโถงมีขนาดกว้างนะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ ในตัวบ้านจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีห้องโถงขนาดใหญ่ มี หนึ่ง ห้องรับแขก ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ บ้านหลังนี้เราขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เข้าอยู่ค่ะ ลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เจ้าของบ้านดูแลดีนะคะ ห้องครัวบิ้วครัวไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังยังมีพื้นที่สามารถต่อเติมเพิ่มได้ พื้นที่รอบบ้านยังมีพื้นที่สนามหญ้านะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ บิวโต๊ะวางทีวี ตู้เสื้อผ้าไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
เตียงเติงก็ไม่เอาออกเหรอคะ
ตรงโซนที่เป็นระเบียงนะคะ เจ้าของดัดแปลงเป็นห้องพระ
อ๋อ จ้ะ
ทำเลที่ตั้งโครงการนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากสี่แยกแม่กวง หรือตลาดสดแม่กวงมาเพียง สาม กิโลนะคะ
<chuckles>
ห่างจากเซ็นทรัลเฟส แปด กิโล ห่างจากแยกรวมโชค แปด กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง สิบห้า กิโลค่ะ หลังนี้แนะนำเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้าน พร้อมอยู่ อยู่ในโซนนี้นะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ